จอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่ 8 ตอนที่ 23 ปลดปล่อยเอลิส
千尋のような私と灰色のような僕がいて、二つが一つ。
ดาบดำหยุดก่อนที่จะแทงเข้าคอของเอลิส นี่คือเหตุผลว่าทำไมเอนวี่ถึงต้องร้อนลนหวิดไปแล้วจริงๆ เธอล้มพับอย่างไร้เรี่ยวแรง อยู่ในทัศนวิสัยของเฟส จากนั้นเขาก็น่าจะงอกขึ้นมา บนร่างกายเฟสก็สลายกลายเป็นซาก บางทีเฟสเองก็คงกลายเป็นมารแบบเคลอสเช่นกัน พลังเวทอันท่วมท้นห่อหุ้มร่างกายกลายเป็นสัตว์ประหลาดและอาละวาดยิ่งไปกว่านั้นยังกวัดแกว่งดาบดำจู่โจมเอลิส มารเคลอสที่เฟดเผชิญด้วยในโลกแห่งจิตใจ อาจเป็นภาพสะท้อนของเฟดในโลกแห่งความจริงก็เป็นได้ เฟดใช้ดาบดำมองร่างของตัวเองแทนกระจก ดวงตาทั้งสองข้างยังคงเป็นสีแดงสดจนชวนให้หลีกหนี เอลิส เฟดกล่าวทักแต่ทว่าไม่มีการตอบกลับ เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็เห็นลูกบากสีดำสนิทจำนวนนับไม่ถ้วนลอยอยู่ นั่นคือระบบการป้องกันของเมืองจักรวรรดิแบบใหม่งั้นเหรอ ไม่มีท่าทีจะโจมตีเข้ามา นี่คงเป็นความโชคดี เฟดอุ้มเอลิสขึ้นมาคงเป็นการดีกว่าถ้าย้ายเธอไปยังที่ที่สามารถซ่อนตัวได้ ยังไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายของล็อกซี่และไมค์พวกเธอไม่มีทางมาช้าเด็ดขาด แสดงว่าอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างขัดขวาง ไม่ให้มาถึงพ่อเฟดพึมพำลูกบากเริ่มวาดลวดลายเลขาคณิต สิ่งนั้นเป็นวงแหวนเวทได้เช่นกัน ที่เหมาะอยู่ที่ไหนกัน เฟดกล่าวถาม กรีดก็บอกว่าเฟดตึกนั้นเป็นยังไงอาคารมากกว่าครึ่งพังทลาย การต่อสู้กับเทวดาจักรกลและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงการที่เฟดกลายเป็นมารทำให้สิ่งก่อสร้างต่างๆที่ดูเหมือนจุดสูงสุดแห่งปัญญา อยู่ในสภาพน่าเวทนา ในบรรดาอาคารเหล่านั้น กรีดก็พบตึกซึ่งรอดจากการถูกทำลายไปครึ่งหนึ่ง มีรอยแตกขนาดใหญ่ที่ผนังด้านนอก และน่าจะเข้าไปข้างในได้จากตรงนั้นเฟดกระชับตัวของเอลิสในอ้อมแขน มือของเธอจับปืนดาบดำเอ็นวีไว้แน่น และไม่ยอมปล่อยแม้จะหมดสติไปแล้วก็ตาม กล้าหาญจริงๆ กรีดกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงถามว่าหมายถึงอะไรกันนะ กรีดจึงพูดว่าคนอย่างนายนี่นะ คือว่าเอลิสกำลังช่วยเหลือเพื่อส่งเอ็นวีไปที่โลกแห่งจิตใจนั่นไงล่ะ ถ้าปล่อยให้หลุดมือไป เจ้าก็จะสูญเสียอาวุธในการต่อสู้ และด้วยการที่เธอต่อสู้กับเจ้าที่กลายเป็นมารมาตลอด การเชื่อมโยงนั้นถึงได้ไม่ขาดจากกันยังไงล่ะ กรีดกล่าวเช่นนั้น เชื่อว่าเฟดจะกลับมาสู้กับตนเองที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดสินะ ทั้งที่เป็นสายสนับสนุนที่ไม่ได้ถนัดการต่อสู้แท้ๆ เอลิส ขอโทษนะ เฟดกล่าวเฟดไม่ได้สังเกตเพราะเสื้อผ้ามีสีเข้ม เลือดจากร่างกายค่อยๆย้อมชุดจนสีเข้มขึ้น อาจจะมีเลือดออกจำนวนมากอยู่ใต้เสื้อผ้าก็ได้ รีบไปกันเถอะ กรีดกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่ารู้แล้ว เฟดถลายตัวเข้าไปในอาคารและวางเอลิสลงนอน ก่อนจะเปลี่ยนกรีดให้เป็นร่างไม้เท้าดำทันที ขอถามก่อนเลยได้ใช่ไหม กรีดกล่าวเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าไม่ว่ากัน งั้นขอรับไปละนะค่าพลังของนายกรีดกล่าวท่าไม้ตายรูปแบบที่ 4 Twilight Healing ท่าไม้ตายนี้ต้องการค่าพลังมหาศาลในโลกซึ่งไม่มีเวทมนต์ฟื้นฟูแห่งนี้มันอาจจะเป็นพลังต้องห้ามที่มีเพื่อแหกกฎละมั้งบาดแผลลึกอย่างที่คิดจำเป็นต้องใช้ 80% ของค่าพลังงานปัจจุบันของเฟดการสูญเสียค่าพลังไปส่วนใหญ่ถือว่าเป็นความเสี่ยงจากนี้เฟดต้องไปเจอพ่ออีกถึงกระนั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องใช้มันแล้วในเวลาเดียวกับที่พลังไหลออกมาไม้เท้าดำก็กลายเป็นรูปลักษณ์ที่น่ากลัวปกติมันจะเป็นเปลวไฟแห่งการทำลายล้างที่เผาทุกสิ่งจนหมดสิ้นแต่ท่าไม้ตายนี้ตรงกันข้ามมันคือเปลวไฟที่รักษาทุกสรรพสิ่งยกเว้นการชุบชีวิตคนตายเฟดปล่อยเปลวไฟสีขาวนั้นไปทางเอริสเปลวไฟปกคลุมตัวเธอจากนั้นก็เผาไหม้บาดแผลนับไม่ถ้วนที่น่าจะอยู่ใต้เสื้อผ้าจนหายดีในชั่วพริบตาและอีกอย่างหนึ่งคำสาปของเธอก็ลุกไหม้เช่นเดียวกันจริงสิทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนี่นะกรีดกล่าวเช่นนั้นเฟดจึงบอกว่า ท่าไม้ตายนี้คือกุญแจที่จะปลดปล่อยเอลิสความทรงจำซึ่งคล้ายกับประสบการณ์ที่เฟดเห็นตอนเคลอสหายเข้าไปในตัวของตัวเองณโลกแห่งจิตใจในนั้นมีภาพปอกคออันน่ารังเกียจของเอลิสถูกเผาด้วย Twilight Healing เคลอสเป็นคนจุ้นจ้านไม่เคยเปลี่ยนในตอนสุดท้ายเขายังอุตส่าห์ทิ้งคำตอบสำหรับช่วยเอลิสไว้ให้เฟดเป็นอย่างดีเมื่อเปลวไฟสีขาวดับลงคำสาปของไลบ้าก็หายไปใบหน้าของเอลิสกลับมามีสีเลือดเหมือนปกติคงจะไม่เป็นไรแล้วเอลิสตื่นขึ้นมาช้าๆแล้วพูดกับเฟดที่รู้สึกโล่งใจว่าใช้ท่าไม้ตายเพื่อฉันเลยเหรอเนี่ยทั้งที่เอาไปใช้ในช่วงเวลาสำคัญแท้ๆเฟดจึงบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเอลิสจ้องมองเฟดเฟดก็จ้องมองตอบก็ตอนนี้คือช่วงเวลาสำคัญที่ว่านั่นยังไงล่ะเฟดบอกเช่นนั้นเอลิสก็รู้สึกทึ่งเฟดจึงพูดอีกว่าอีกอย่างที่เทโทล่าฉันก็เคยสัญญาไว้แล้วนี่ว่าจะปกป้องแต่ก็เอาแต่อยู่ข้างหลังมาโดยตลอดขอโทษนะที่สร้างปัญหาให้ตั้งมากมายเอลิสจึงบอกว่าจริงของนายมันลำบากสุดๆไปเลยอย่ากลายเป็นมารอีกเด็ดขาดนะเอลิสบอกกับเฟดเช่นนั้นดูเหมือนว่าเธอยังมีความทรงจำตอนถูกไลบ้าบังคับอยู่อย่างที่คิดเลยจิตใจของเอลิสยังมั่นคงอยู่ตลอดแม้จะอยู่ในสภาวะตุ๊กตาแบบนั้นเอลิสแสดงท่าทางโมโหแต่มุมปากของเธอก็มีรอยยิ้มเธอบอกว่าฉันเองก็สร้างปัญหาให้ตั้งเยอะเหมือนกันถือว่าเจ๋ากันนะเฟดจึงพูดว่าได้ยินแบบนั้นก็สบายใจขึ้นเยอะเลยละแล้วก็ช่วยยื่นมือมาหน่อยสิฮะ แบบนี้เหรอใช่ใช่ แบบนั้นแหละ เอลิสกล่าว เธออารมณ์ดีขึ้นมาก ถ้าแค่ยื่นมือออกไปแล้วเธอชอบใจก็เป็นงานง่ายๆ ถึงเฟดจะไม่เข้าใจว่าทำไมก็เถอะ เธอจับข้อมือของเฟดแล้วดึงไปวางไว้ที่คอของตัวเอง ไม่นึกเลยว่าจะกลายมาเป็นข้ารับใช้ของไลบ้าตั้ง2 ครั้ง เป็นความผิดพลาดสุดๆเลยละที่ผ่านมา ฉันทำการวิจัยตั้งมากมายเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นแท้ๆ เป็นความผิดของเฟดนั่นแหละ เพราะนายไม่ให้โอกาสฉันเลย หมายความว่ายังไง แต่ก็ดีแล้วล่ะนะ ตอนนี้ทั้งล็อกซี่ทั้งไมค์ก็ไม่อยู่ด้วย นี่สินะที่เขาเรียกว่าโชคดีในโชคร้าย มีเรื่องอะไรดีๆงั้นเหรอ ใช่ นั่นเป็นเรื่องของฉันนั่นเองนะไม่ต้องใส่ใจก็ได้ เอลิสไม่สนใจเฟดและเริ่มพึมพำอะไรบางอย่าง เป็นภาษาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน จากนั้นลวดลายที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นบนคอของเธอ เฮ้ย นี่มันหรือว่าปลอกคอข้ารับใช้ไง เพื่ออะไรเนี่ย ก็เพื่อไม่ให้ไลบ้ามายุ่งได้อีกนะสิ นี่เป็นวิธีที่ไม่สามารถเขียนทับได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นหมายความว่า พอเฟดพูดเช่นนั้น เอลิสก็ฉีกยิ้มกว้างให้กับเฟดที่ร้อนลน เท่านี้ฉันก็เป็นสมบัติของเฟดอย่างเป็นทางการแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะทำพันธสัญญาเรียบร้อย จากนี้ไป ฉันต้องมีชีวิตอยู่กับเฟดไปตลอดแล้วล่ะค่ะ กลุ้มใจจังเลย ว่าแล้วเอลิสก็กอดเฟดพางบอกว่าเท่านี้ก็ผูกพันกันแบบตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดแล้ว เอาละใช้ Twilight Healing กันอีกสักครั้งเถอะ เฟดก็อยากจะพูดแบบนั้นอยู่หรอก แต่คงแย่แน่ถ้าค่าพลังลดลงไปอีก นอกจากนี้หากเอลิสตกไปอยู่ในมือของไลบ้าอีกครั้ง มันก็จะเป็นปัญหา สรุปคือต้องปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป จะอธิบายเรื่องนี้กับล็อกซี่ยังไงดี ทั้งที่อยู่กลางสนามรบ แต่กลับปวดหัวในความหมายอื่นซะงั้น เฟดสั่งให้ฉันทำตามคำสั่งได้เต็มที่เลยนะ เอาไงดีเอ่ย สามารถทำเรื่องนั้น เรื่องนี้ได้ด้วยนะ เอลิสกล่าวเช่นนั้นแล้วโพสท่าเซ็กซี่ให้ดู พูดอีกครั้ง นี่คือสนามรบนะครับ ให้ตายสิ งั้นฉันขอสั่งแล้วนะ ตึกตัก ตึกตัก อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงอีก เออทำไมแบบนั้นน่ะ เฮ้ย เอลิสก็ยังเป็นเอลิสอยู่วันยังค่ำสินะ เฟดกล่าวออกไปเช่นนั้น ทำไมถึงทำท่าสะเทือนใจอย่างแรงด้วยเล่า เอลิสเป็นคนแบบนี้ ชอบทำตัวเอื่อยเฉย แต่ทำเรื่องเกินตัวได้หน้าตาเฉย คำสั่งแบบนี้จึงเหมาะกับเธอดี และเฟดก็ดูออกว่าเอนวี่ที่เธอถืออยู่ก็คิดแบบเดียวกันด้วย เอาละเฟดมองไปข้างนอกที่เปลี่ยนจากสถานที่ที่มีเสียงดัง และเอะอะไปสู่ความเงียบสงัด บนท้องฟ้าซึ่งมองเห็นผ่านช่องว่างของอาคาร ยังมีบรรดาลูกบาศก์ลอยอยู่อย่างน่าขนลุกทว่าสถานการณ์แตกต่างไปจากเมื่อสักครู่ มีแสงที่เหมือนกับกระแสไฟฟ้า ปล่อยออกมาจากพื้นผิวสีดำทำให้ลูกบาศก์แต่ละลูกเชื่อมต่อกันและเคลื่อนไหวเฟสสังหรณ์ได้ว่าณเวลานี้ประตูสู่อีกฟากกำลังจะเปิดอย่างสมบูรณ์ บทที่ 24 คุณสมบัติที่ไร้พิษภัย ลูกบากสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนลอยอยู่กลางอากาศ ทุกลูกเคลื่อนไหวอย่างมีเป้าหมายแบบเป็นไปตามกฎ เฟดไม่อาจจะเฝ้าดูอยู่เฉยๆว่ามันจะดำเนินไปในทิศทางไหนได้ จึงเปลี่ยนกีดเป็นธนูดำเอลิสด้วยนะเฟดกล่าวเช่นนั้น ตอนนี้เฟดต้องการยืมพลังของปืนดาบดำซึ่งสามารถโจมตีระยะไกลได้ แต่ปฏิกิริยาของเธอกลับไม่ยินดีอย่างน่าประหลาดใจ เด็กคนนี้เป็นสายสนับสนุน คงทำอะไรเจ้านั่นไม่ได้หรอกนะ เอลิสบอกเช่นนั้น เธอช่วยเพิ่มความสามารถโดยการยิงกระสุนเวทใส่เฟดจากนั้นก็แสดงรอยยิ้มฝืดเฟือนเฟดทนดูเอลิสที่เป็นแบบนั้นไม่ได้ ก่อนจะพูดว่ามาทางนี้สิ เฟดเรียกเธอมาข้างๆตัว แล้ววางมือบนมือของเธอซึ่งถือปืนดาบดำเอนวี่อยู่ จากนั้นก็จินตนาการถึงรูปลักษณ์นั้นที่ได้รับในโลกแห่งจิตใจ เอ๊ะ เฟดอีกแป๊บหนึ่ง เอลิสเงียบลง มองปืนดาบดำซึ่งกำลังเปลี่ยนรูปร่าง เฟดบอกว่ามันคือรูปแบบจู่โจมนะฉันยุ่มย่ามไปหรือเปล่า เอลิสก็บอกว่าไม่ล็อก เหมาะมือเลยเอลิสถือสิ่งนั้นที่กลายเป็นปืนดาบดำขนาดใหญ่อย่างง่ายดายและโพสท่าให้ดู ในเวลาเดียวกันก็หันมามองเฟดด้วยท่าทางและสีหน้าค่อนข้างพอใจ ก่อนที่เอลิสจะบอกว่าการปลดปลอกคอและพลังเปลี่ยนเอนวีเท่านี้ก็มั่นใจแล้วว่าในที่สุดนายก็ตื่นขึ้นแล้วสินะ ตัวเองที่แท้จริงนะเอลิสกล่าวเช่นนั้น การดำดิ่งลงไปในห้วงลึกของสกิลตะกะ และการได้ต่อสู้กับเคลอสทำให้เฟดได้ทบทวนตัวเองใหม่อีกครั้ง ในที่สุดเขาก็สามารถรับ skill นี้ได้ เอลิสรู้อยู่แล้วงั้นเหรอ เฟดกล่าวถาม เอลิสจึงบอกว่าแน่นอน บอกไปแล้วนี่ ว่าคอยมองนายอยู่ตลอดนะ เฟดจึงถามว่า งั้นเหรอ ไม่ก็ด้วยสินะ เธอเข้ามาคบค้าสมาคมกับเฟดเพราะรู้เรื่องของเฟดเหมือนเอลิสหรือเปล่า รู้สึกเหมือนเต้นอยู่บนฝ่ามือของพวกเธอมาโดยตลอดเลย พอเฟดงอน เอลิสก็พูดพร้อมกับหัวเราะว่า เปล่า ไม่รู้หรอกนะ รู้แค่เรื่องที่นายเป็นผู้ครอบครอง skill มหาบาปเหมือนกับตัวเองเท่านั้นแหละ เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ นายก็น่าจะรู้นี่ นั่นน่ะ ไม่นะ เอลิสบอกเช่นนั้น เฟดดันเข้าใจคำพูดนั้นซะงั้นตอนเดินทางด้วยกัน เธอไม่เคยคิดเรื่องราวต่างๆอย่างลึกซึ้ง สิ่งเดียวที่คิดได้คือเรื่องของบรรดาพวกพ้องที่เสียไป เฟดบอกว่าเอาเถอะ ไม่ว่าเนื้อแท้ของฉันจะเป็นยังไง ไม่ก็คงไม่ใส่ใจอยู่แล้วล่ะนะ เอลิสก็พูดว่าเห็นด้วยเลย ใบหน้าของไมลอยขึ้นมาในหัว แล้วเฟดก็หัวเราะพร้อมกับเอลิสโดยไม่ได้ตั้งใจ เฟดบอกว่าดูเหมือนไมแล้วก็ล็อกซี่จะยังมาไม่ถึงที่นี่นะ เอลิสก็บอกว่าไม่ต้องห่วงฉันนึกภาพสองคนนั้นแพ้ไม่ออกเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ก็คือ เรื่องที่เราทำได้ในตอนนี้สินะ ว่าแล้วเฟดก็ตั้งท่าธนูดำขึ้น ส่วนเอลิสก็ตั้งท่าปืนดาบดำ เป้าหมายคือลูกบากดำต่างฝ่ายต่างเร่งพลังเวท แล้วยิงลูกศรเวทกับกระสุนเวทออกไปพร้อมกัน การโจมตีสองแบบผสานกันกลางอากาศ และมีพลังเพิ่มขึ้น ยิงโดนลูกบากดำ มันแข็งมาก ลูกบาศก์ดำไม่มีรอยขีดข่วนลอยอยู่กลางอากาศโดยไม่ล่วงลงสู่พื้น เอลิสซึ่งเห็นแบบนั้นก็เหมือนจะคิดแบบเดียวกับเฟสสีกับรูปร่างแบบนั้นถึงจะคิดว่าไม่น่าเชื่อก็เถอะมันสร้างจากวัตถุดิบเดียวกับอาวุธมหาบาปของพวกเราสินะ ทั้งสองได้ข้อสรุปเช่นนั้น นั่นคือเรื่องที่สัมผัสได้อย่างคลุมเครือ อย่างไรก็ตาม มันมีจำนวนมากมายจนแทบจะปกคลุมท้องฟ้าให้มิด บางทีเธออาจจะไม่อยากคิดว่ามันทำลายไม่ได้ เช่นเดียวกับอาวุธมหาบาป จะประกาศอย่างอลังการว่าหมดหนทางงั้นหรือกรีดพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่รับไม่ได้เช่นนั้น ถ้าทำลายไม่ได้ก็มีแต่ต้องทำสิ่งนั้นที่ไม่ชอบทำบ่อยๆ เฟดหันธนูดาบดำไปที่ลูกบากดำ ถ้าพังไม่ได้แค่ทำให้ปลิวไปอีกฟากก็พอ เฟดบอกเช่นนั้น เอลิสจึงบอกว่านี่คืออิทธิพลของไม้สินะ เอลิสรู้สึกละอาใจ ขณะทาบมือลงบนหน้าผาก รู้ดีนี่นะ ถูกต้องเลย ตอนที่ควบคุมค่าพลังไม่ได้ เฟดกินศัตรูไปมากเกินจะนับไหว ขั้นแรกก็ต้องใช้บัดดี้ทามิกัน ถ้าไม้ตายที่จะเสียพลังไป 10% ต้องการให้ข้าช่วยสนับสนุนไหม กรีดกล่าวถาม เฟดจึงบอกว่านานๆทีก็ขอฝากหน่อยนะกรีดจึงพูดว่าต้องอย่างนี้สิ เอลิสมองดูภาพนั้นพลางยิ้มไปด้วย เพื่อตอบสนองความคาดหวังของเธอ เฟดจะหยุดลูกบากสีดำนั้นให้ได้ ธนูดำเติบโตขึ้นด้วยการมอบค่าพลังของเฟดขณะที่รู้สึกว่าพลังกำลังลดลง เฟดก็มองธนูดำเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ที่น่ากลัว เฟดต้องการให้กรีดอยู่ด้วยจริงๆนั่นแหละ รู้สึกได้เลยว่าร่างกายรับภาระน้อยกว่าการใช้ท่าไม้ตายด้วยตัวคนเดียว ถึงจะเป็นคนปากร้าย แต่เห็นแบบนั้นเขาก็ใส่ใจเฟดอยู่เสมอ เตรียมพร้อมแล้ว เอายังไงต่อละเฟดกรีดกล่าวถาม เฟดจึงให้สัญญาณว่า งั้นก็ลุยกันเลย งั้นก็ตั้งท่าซะ แล้วเล็งเป้า เล็งเป้าไปยังใจกลางของวังวนลูกบากดำ เล็งปลายศรไปที่ตรงนั้น แล้วเพิ่มพลังเวทเข้าไปอีก ทำให้เวทมนต์กระสุนเพลิง กลายพันธุ์ไปด้วย skill ตะกะ ไปเป็นเวทมนต์เพลิงอันทรงพลัง บัดดี้ทามิกัน ลุกโชนเป็นสีแดงและส่องสว่างยิ่งขึ้น มันกลายเป็นเปลวไฟสีทองและเริ่มปล่อยความร้อนออกมา จนแทบจะหลอมละลายรอบข้างล้าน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 เฟสรีบๆยิงหน่อยสิ เอลิสกระโดดหนีแล้วประท้วงเฟสเช่นนั้น ถึงอย่างนั้นยังไงก็ต้องเล็งอย่างรอบคอบ คาดคะเนการเคลื่อนไหวของลูกบาก แล้วยิงไปเล ยเปลวไฟกระจายตัวพร้อมกับบินเป็นเส้นตรงไปยังเป้าหมายอย่างรุนแรงราวกับแหวกท้องฟ้าลูกบากสีดำไม่สามารถทำลายได้อย่างไรก็ตามหากรบกวนการเคลื่อนที่ซึ่งคล้ายกับวงแหวนเวทนั้นล่ะก็น่าจะหยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้กรีดเรียกชื่อของเฟดด้วยความตกใจเอลิสเองก็มีท่าทีเดียวกันต่อปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าสิ่งที่มีความร้อนมากขนาดนั้นถูกแช่แข็งไปพร้อมกับเปลวไฟจะตกใจมันก็ไม่แปลกมีคนที่ทำให้เป็นแบบนั้นได้อยู่นั่นก็คือพ่อดีนแกรไฟเขาเหยียบอยู่บนลูกบากดำมองลงมายังพวกเฟดในมือถือหอกดำแวนิตี้สิ่งนั้นแหละที่แช่แข็งเปลวไฟทั้งลูกของบัดดี้ทามิกันที่เฟดยิงออกไปแม้แต่ตอนนี้น้ำค้างแข็งยังคงขยับอยู่ที่ปลายหอกราวกับจะแสดงให้พวกเฟดได้เห็นเหมือนกำลังจะบอกว่าถ้าเลือกที่จะต่อสู้จะไม่แสดงความเมตตาพ่อเฟดตะโกนเรียกเขาด้วยเสียงที่ดังที่สุดเท่าที่จะดังได้พ่อของเฟดชี้ปลายหอกมาทางเฟดโดยที่มีสีหน้าไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิดน่าจะบอกไปแล้วนะว่าอย่ามานะดีนแกร่ไฟกล่าวลวดลายสีแดงอ่อนปรากฏบนใบหน้ารอยสักศักดิ์สิทธิ์นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าบัญชาสวรรค์จากพระเจ้าเป็นต้นกำเนิดพลังของมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์และในขณะเดียวกันก็เป็นพันธสัญญาที่ต้องเชื่อฟังอย่างถึงที่สุดซึ่งเชื่อมโยงกับพระเจ้าได้ยินมาว่าเรื่องนั้นไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ด้วยความตั้งใจของเจ้าตัวพ่อเชื่อมโยงด้วยพันธสัญญาแบบไหนกันนะเฟดซึ่งเป็นลูกชายของเขาไม่มีบัญชาสวรรค์เพราะสายเลือดครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์งั้นเหรอไม่สิจากการต่อสู้กับเครอสคำตอบนั้นเฟดรู้ดีอยู่แล้วบางทีการคาดการณ์ของเฟดคงจะถูกต้องต้องตรวจสอบคำตอบดูว่าถูกหรือไม่มาหยุดไงล่ะไม่ถอยหรอกนะแล้วก็มีเรื่องที่อยากจะถามด้วยเฟดบอกออกไปเช่นนั้นพ่อจ้องตาเฟดนิ่งจากนั้นก็หันไปทางท้องฟ้าเล็กน้อยก่อนจะพูดว่าบนโลกนี้มีเรื่องที่ไม่รู้ซะยังจะดีกว่าจะได้อยู่อย่างมีความสุขเรื่องที่ลูกอยากรู้อยู่ในประเภทนั้นแหละแต่เฟดก็บอกไปว่าถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะเขาพึมพำอะไรบางอย่างและชี้ปลายหอกดำมาทางเฟดอีกครั้งเด็กดื้อที่ไม่ยอมฟังต้องถูกลงโทษถ้าอยากหยุดถ้าอยากจะเข้าใจก็รู้สินะว่าต้องทำยังไงแต่ไม่ว่ายังไงพ่อจะไม่ยอมหยุดเพราะเรื่องนี้แน่ๆพ่อของเฟดบอกออกมาเช่นนั้นรอยสักศักดิ์สิทธิ์มีสีแดงเข้มขึ้นดูเหมือนจะยอมรับแล้วว่าพวกเฟดเป็นอุปสรรคพร้อมกันนั้นเฟดก็สัมผัสได้ว่าพลังของพ่อเพิ่มสูงขึ้นด้วยแรงกดดันมหาศาลจนเหมือนกับมีแรงโน้มถ่วงเพิ่มขึ้นหลายเท่าเฟดกำธนูดำให้แน่นขึ้นพลางร้องขอเอลิสฝากจัดการลูกบากดำได้ไหมเอลิสก็บอกว่าแล้วนายจะทำยังไงล่ะเฟดจึงพูดไปว่าฉันจะไปสู้กับพ่อเธอวางมือบนไหล่ของเฟดแล้วบังคับให้หันหน้าไปหาก่อนจะพูดว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะเฟดจึงพูดว่าขอโทษนี่เป็นปัญหาของเราสองพ่อลูกนะเพราะอย่างนั้นเฟดพูดค้างไว้เช่นนั้นแค่ครั้งนี้ที่เขาจะไม่ยอมอ่อนข้อ อาจจะเพราะทนเห็นเฟดเป็นแบบนั้นไม่ได้เอลิสจึงเข้ามากอดแล้วบอกว่าเอาสิถ้าเฟดต้องการฉันก็ยินดีคำพูดเหนือความคาดหมายทำให้เฟดส่งเสียงตกใจออกมานายเอาแต่ทำเพื่อคนอื่นมาเสมอฉันเลยอยากให้สักวันนายได้ต่อสู้เพื่อตัวเองบ้างเคยบอกไปแล้วนี่ฉันเฝ้าดูนายมาตลอดให้ฉันจัดการลูกบากดำเองเพราะฉันได้รับพลังนี้มาเหมือนกันเอลิสกล่าวเช่นนั้นจากนั้นเธอก็ออกห่างจากเฟดและแสดงปืนดาบดำรูปแบบจู่โจมให้เฟดเห็นจากนั้นก็พยักหน้าและมองส่งเฟดเฟดวิ่งขึ้นไปบนอาคารที่พังทลายมุ่งหน้าไปหาพ่อกรีดก็พูดกับเฟดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยใจว่าการทะเลาะกันของพ่อลูกที่มีชะตากรรมของโลกเป็นเดิมพันเป็นเรื่องที่ไร้สาระชะมัดเสียงปืนของเอลิสที่เริ่มยิงใส่ลูกบาศก์สีดำดังมาจากด้านหลังแต่ละครั้งที่ยิงโดนการไหลของวงแหวนเวทที่วาดขึ้นก็ถูกขัดจังหวะชั่วคราวการซื้อเวลาเหมือนจะเป็นไปได้สวยเฟดดึงสายธนูดำยิงสอนเวทไปทางพ่อพลางตอบกรีดว่าจริงที่สุดเลยละถ้าหากมีใครบางคนคาดการถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องที่กลายเป็นแบบนี้ขึ้นมาได้คงคิดแบบที่กรีดว่านั่นแหละแล้วก็จบตอนที่ 24 ของนิยายเรื่องจอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่ 8 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย